4ไม่ใช่ดิ 42061222228อ่ะ42อ่ะทุกคน ทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ เตรียมพร้อมนะคะขึ้นเครื่องเลยค่ะ ชื่ออะไรวะที่สั่งกูอะ เคยเจอเหรอฟ้าเคยเจออะไร ไปเทห่างๆไปเทห่างๆเลยนะ น้ำนะ ต้องเทเสื้อด้วยเนาะ กูว่ากูเททั้งขวดเลยดีกว่า เต้ หาอีฟ้าด้วยก่อน เนี่ยกูก็เล่นตามหมดอะใครให้กูทำอะไรกูถามนึงว่ากูไม่ทำตามจริงๆเหรอ กูน้ำหกอะ ไปทุกคนไปอยู่ไกลๆนะ ไปทุกคนเลิกเล่นกันแล้วนะคะ เปิดเป็นพักๆเปียกหมดแล้วค่ะ2ฝาเองนะ ฝาก ID ด้วยค่ะทุกคนเข้ามากันเป็นพันฝาก ID ใหม่กูไม่ฝาก IG แล้วปิด ขอโทษนะคะทุกคน ก่อนที่ฟ้าจะบินค่ะ มึงก็รู้ว่ากูบินเก่งมากบะหนึ่งเป็น อยู่สายการบินอะไรนะ Sky Airline ค่ะขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะทุกคน 42061แล้วไงต่อวะ2288ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณโก้ ฟ้าถามหน่อยนะ ทุกคนค่ะมีอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้คือ1 ID ใช่ไหมคะจะมีอีกอันหนึ่งนะคะ417050026ค่ะ เดี๋ยวยืนอยู่ไกลๆให้นะคะ เปียกหมดแล้วค่ะทุกคน <gasps> มานั่งกันต่อ ฟ้าก็ทำตามนะเว้ยใครบอกให้ทำอะไรก็ทำฟ้าไม่เคยแบบว่าอุ้ยไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย ขนาดเล่น10 20ก็เล่นหมด ทุกคนห้ามแล้วนะ ต้องทั้งขวดปะ ดูน้ำก็เก็บไปให้กูกินบ้างเนาะกูเหลือครึ่งขวดอะ ไม่เคยตั้งกฎเลยอะ จริงไม่เคยแบบ พี่จอ700ไงหนูจะได้ใส่เสื้อกันหนาว บอกกูไปเอาผ้าออกไกลๆนะ คือไม่เคยตั้งกฎเองไม่เคยแบบ บังคับให้แบบว่าต้องทำนะ แต่แบบ เดี๋ยวบินค่ะมาแล้วค่ะ ห้องหน้า ดีมากค่ะคุณแนน เปียกหมดแล้วค่ะ พูดใจดีมากเลยนะเว้ยใครสั่งอะไรให้ทำก็ทำอ่ะแบบ เฮ้ยอย่าใจร้ายกับน้องฟ้านะคะหุ่นดีเหรอขอบคุณค่ะ700กูเทหมดขวดแล้วเทข้างหน้าด้วยอ่ะ700เทข้างหน้าหมดขวดอะไรอย่างเงี้ย ราดอีกข้างด้วย ชอบหุ่นเหรอโอเคปิดบนไว้ก่อน อ้วนแล้วนะ จะเป็นบ้าแล้วไม่เล่นมาก700แล้วไม่ใช่ เมื่อกี้มันขึ้น1,400 1,400ครึ่งหนึ่งเมื่อกี้ทุกคนฟังอะไร พี่จอยบอกว่าให้ฟ้าใส่เสื้อกันหนาวไงไอ้700นี่คืออะไรมึงนี่เอาไปหนึ่งฝากูพูดผิดเหรอกูบอกว่า700อ่ะหมายถึงว่าครึ่งหนึ่งของ1,400อ่ะอีก700อ่ะตอนแรกอ่ะ จอยไม่เปย์ ไม่ใช่แบบนั้น ว่า ตอนนั้นฟ้าถามเพราะว่าตอนแรกฟ้าไม่ได้โดนนะใช่เขาถามว่าขาดอีกเท่าไหร่มันถึงจะแตก3ดาวไหมก็คือ1,400แล้วเขาบอกว่าเอาครึ่งหนึ่ง700ไม่ได้หมายความว่าถึง700นี้เอาอีก700มีคนเก่งด้วย ฟ้าโง่เองแหละ ต้องแถมให้แล้วนะกินแทนได้ไหม อันก่อนหน้าที่บินอ่ะอุ้ย โอ้โหมันใส่มาทีละดอกกูว่ากูตัวเปียกแทนอ่ะ สองฝาแล้วกูลองน้ำแป๊บ แล้วคือทุกคนบอกให้หนูเสียงเบาๆด้วย อีกอันนึงเก็บไว้ก่อนได้ไหม อ่ะอีกฝาหนึ่งอีกฝาหนึ่ง ใครพิมพ์อะไรมาไม่อ่านต้องขอโทษด้วยนะคะขอ พวกมึงอะชมกันเก่งมึงเป๊ะกูบ้างยัง Hi dear Hi baby ทุกคนเป็น baby ให้กูหมด เหมือนมันเล่น